เมืองตากอากาศอันดับหนึ่งของอิสราเอลก็ว่าได้นะครับ นี่นะครับทะเลอิลัตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดที่หนึ่งของอิสราเอลนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เราเห็นเป็นแนวเทือกเขาทั้งหมดนะฮะจนถึงเมืองนู้นนะครับ นั่นคือประเทศจอร์แดนนะครับ อยู่ฝั่งนู้น แค่มองข้ามกันแค่นี้เองนะครับ นั่นคือจอร์แดน อียิปต์เนี่ยเลยไป 5 กิโลนะครับ ก็ถึงแล้ว คือห้องท็อปสุดนะครับของโรงแรมแล้วก็ว่ากันว่าเป็นห้องที่วิวสวยที่สุดนะครับในย่านนี้
Listen to me now.
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิต in Israel นะฮะ จริงๆ อยากจะใช้ชื่อว่า Daniel in Israel มากเลยนะฮะ <laughs> ชื่อมีความคล้องจองกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกับเมืองนี้ เมืองที่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว เมืองตากอากาศอันดับหนึ่งของอิสราเอลก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนอกจากเป็นเมืองตากอากาศ เมืองริมทะเล เมืองที่มีโรงแรมสวยๆแล้วนะครับ ยังมีการประกวด Miss Universe ที่เกิดขึ้นที่ปีนี้นะ 2021 นะครับ นั่นก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงมากันที่นี่ที่อีลาตอิสราเอลนะครับ และแน่นอนครับเมื่อมาถึงเมืองนี้แล้วจะไม่รีวิวโรงแรมมันก็ไม่ใช่แดนเนรมิตถูกไหมฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับโรงแรมที่เราจะอยู่ที่นี่ 3 คืนนะครับเป็นโรงแรม 5 ดาว ที่ถือว่าไม่ได้เป็นโรงแรม 5 ดาวขนาดใหญ่ service ก็อาจจะไม่ได้มีเต็มมากนะครับ แต่เขามีความชิคความเก๋และที่สำคัญนะครับ ห้องของเรานะครับเป็นห้อง Pool Villa Suite จะเป็นยังไงไปดูกัน โรงแรมนี้นะครับชื่อว่า The Reef Hotel นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่คือโซนล็อบบี้นะครับ Hi <laughs> ซึ่งโรงแรมนี้นะครับเป็นโรงแรม 5 ดาวขนาดไม่ใหญ่นะครับ เรียกว่าขนาดเล็กเลยก็ได้นะครับ เป็น boutique hotel ติดกับทะเลนะครับ แล้วเขาก็มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มีคอร์ตเทนนิสอยู่ฝั่งนู้นนะครับ รวมถึงมี surf club นะครับอยู่ข้างหน้าด้วย และเช้านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับว่าอาหารเช้าเขามีอะไรรอเราอยู่บ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างกับ The Reef Hotel Eilat ซึ่งอาหารเช้าที่นี่นะครับ ก็จะมีอาหารเช้าแบบพื้นเมือง โอ้โห ขนมต่างๆ มีอะไรนะฮะ
ซูชิ
ซูชิเป็นเล่น เฮ้ย จริง ที่นี่เสิร์ฟนะครับ ซูชินะ ตอนเช้า smoked salmon อ๋อแล้วก็นี่ฮะ ปลาดอง herring
ว้าว
คุณต้องดอง คุณต้องลองฮะ
โอเคเลยค่ะ
มันจะคล้ายๆกับปลาร้านะฮะ
ซาบะอะคะเอาไม่เหมือนเหรอคะ
มันจะแรงกว่าซาบะครับ
อู้
แล้วก็ที่อิสราเอลนะครับเขาจะนิยมกินชีสกันมากๆนะฮะชีสเขาจะเยอะมากพวกนมโยเกิร์ตอะไรพวกนี้เยอะมากจริงๆครับขนมปังที่นี่เป็น homemade ทั้งหมดนะครับ รวมถึงอาหารอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวเมดิเตอร์เรเนียนออกจากห้องอาหารนะครับก็จะมาโซนนี้นี่เป็นโซน beach แล้วนะครับ ก็คือทะเล แล้วเราก็เจอนะครับ คุณมิกกี้ <laughs> พร้อมกับ Product ของเขานะฮะ นี่มาด้วยกันกับทริปนี้ tie-in ให้นะครับ
ผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งค่ะ บอกใหม่ไม่ใช่ Product มิวกี้ค่ะ Product ที่มิวกี้ใช้ค่ะ
นี่นะครับทะเลอิลัตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดที่หนึ่งของอิสราเอลนะครับ คนทั่วอิสราเอลนะครับ รวมถึงประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะชอบมาพักผ่อนเป็นเมืองตากอากาศนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ที่นี่ฮิตมากก็คือ surf นะครับเนี่ยจะมี surf club นะครับ surf center kitesurf ทุกอย่างเกี่ยวกับ surf นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งความพิเศษของทะเลที่นี่นะครับ โอเคแหละทรายนะฮะเม็ดทรายเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สวยเท่าบ้านเรานะครับ อันนี้การันตีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหินเป็นกรวดนะ แต่ใต้ทะเลของเขานะครับ จริงๆแบบบอกเลยนะว่านักดำน้ำเนี่ยจะชอบมามากๆนะครับ เนี่ยจะเห็นนะครับว่าจะมีนี่นะแก๊งนั้นนะเป็นแท้งเนี่ยไปละ เดี๋ยวจะไปสกูบ้ากันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นพวก kitesurf นะครับ นี่เพราะว่าลมดีเหลือเกินตรงนี้ และฝั่งนู้นนะครับที่เราเห็นเป็นแนวเทือกเขาทั้งหมดนะฮะจนถึงเมืองนู้นนะครับ นั่นคือประเทศจอร์แดนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นแค่มองข้ามกันแค่นี้เองนะครับ นั่นคือจอร์แดน แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลยไปตรงนี้นะครับ ประมาณ 5 กิโลเนี่ยก็คืออียิปต์แล้วนะ คือจริงๆต้องบอกว่าประเทศแถวนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันหมดนะครับ จอร์แดนอยู่ฝั่งนู้นนะมองเห็นกันแบบนี้เลยนะครับ อียิปต์เนี่ยเลยไป 5 กิโลนะครับก็ถึงแล้วไอลัตก็จะเป็นเหมือนเมืองท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ทางใต้ค่อนข้างใต้สุดของอิสราเอลนะครับ และติดกับโรงแรมนะครับก็จะเป็น beach club นะครับอยู่ตรงนี้ Thank you.
Welcome. Here you go.
นี่ แล้วก็มี complimentary ด้วยนะครับ What is it?
Yeah. It's a lemon
Yeah.
with a little bit anise inside.
Yeah.
Very nice one.
Yeah, thank you.
Hi, Thailand.
Yes.
Come to visit us.
Cheers. <laughs> นี่นะนี่เจอไวน์อิสราเอลนะฮะ It's Chardonnay.
Yeah, Chardonnay.
Israel Chardonnay.
Yeah.
Yeah. และตอนนี้นะบอกเลยว่าอากาศที่นี่ดีมากดีทั้งวันจริงๆนะครับ ขนาดตอนนี้เนี่ยกลางวันกลางวันแบบนี้อากาศก็แบบเย็นๆ สบายๆ24 25 นะครับ กลางคืนก็ประมาณสัก 17 18 นะครับอ่ะแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยที่ห้องของเรากันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนไป ดีไซน์ตัวตึกของที่นี่นะครับเขาก็เน้นสีขาวเป็นหลักนะครับ นี่คือโซนที่เป็น beachfront นะครับ สบายๆจะนอนอาบแดดทำอะไรก็ได้หมดเลยนะฮะ นี่โอ้ สบายจังเลย แล้วเราก็มาถึงห้อง pool suite ของเราในวันนี้นะครับ นี่ว้าวคือห้อง top สุดนะครับของโรงแรมแล้วก็ว่ากันว่าเป็นห้องที่วิวสวยที่สุดนะครับในย่านนี้ นี่คือห้องน้ำนะครับ ก็จะมี amenity ต่างๆนะครับ แล้วก็มองออกไปปั๊บจะเป็นวิวทะเลนะครับ และนี่ก็คือเตียงของเราหันหน้าออกทะเล สุดยอดของวิวแล้วนะครับ นี่คือเตียงของเรา โอ้โหตื่นมาก็คือเห็นวิวนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ ใส่รองเท้า เก็บของอะไรก็ได้นะครับ นี่คือตู้เก็บของนะครับ พร้อมกับเซฟต่างๆนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ Nespresso นะฮะ แล้วก็กับต้มน้ำร้อน มินิบาร์นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ include อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีไวน์นะครับ ไวน์แดง complimentary นะครับ เป็นไวน์แดงของอิสราเอล ผลไม้ โอเค เดินออกไปกันนะครับ นี่คือห้อง top สุดนะครับของโรงแรมนี้นะฮะ แล้วก็ top สุดในย่านนี้ด้วย เราจะเห็นนะฮะทั้งวิวของภูเขาตรงนู้นนะฮะ สวยจริงๆ และนี่คือสระว่ายน้ำของโรงแรมเรานะครับ ฟิตเนส beach bar แล้วก็โซนส่วนตัวตรงนี้นะครับ เดินขึ้นมานะ นี่ โอ้ สวยไหมครับ
สวยมากอากาศดีมาก
สวยเนอะแล้วก็สระน้ำเป็นสระน้ำอุ่นนะครับ เป็น pool suite ส่วนตัวอยู่ชั้นบนสุดนะครับของโรงแรม และนี่เป็นโรงแรมแรกนะครับสำหรับทริปนี้อิสราเอลของเรานะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ไหนติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ตั้งสั่นกระดิ่งนะครับทำเลยทำเลย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ